ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวการ์ดเกมทุกคนอีกครั้งนะครับผมฟุยซุยขี้ขิงครับ กับรายการมาลองเล่น วันนี้นะครับเราจะมาลองเล่น deck CHARMER กันให้ดูนะครับ ซึ่งเมื่อวานนะเราได้ทำการเปิดกล่องให้ดูนะครับ ว่ามีการ์ดอะไรบ้างนะครับ ซึ่งใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ไปดูกันได้นะ เนี่ยวันนี้นะครับผมเราก็จะมาจัด deck เลยนะครับผมให้ดูว่าเราใส่อะไรบ้างนี่กล่องสวยจริงๆเลยครับ ขอชมอีกรอบ โอเคครับ ไม่รอช้าครับเราไปดูกันเลยครับสำหรับการ์ดใบแรกที่เราจะใส่นะครับเป็น Possessed ธาตุดินนะครับผมไอสูนะอ่านน่าจะว่าไอสูนะครับผม2ใบนะ โอเค ต่อไปนะครับผมก็จะเป็น Possessed ธาตุน้ำนะครับผม2ใบเช่นกัน ซึ่งความสามารถนะครับก็จะคล้ายๆกันนะครับของธีมนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับผมโอเคใบต่อไปเป็น Possessed ธาตุลมครับผม ซึ่งเหล่า Possessed เนี่ยจะมีพลังโจมตี 1,850 นะครับผม ป้องกัน 1,500 นะครับ โอเคใบต่อไปครับผมเป็น Possessed ธาตุไฟนะครับ ใส่ใบเดียวพอเนาะ ซึ่งจำนวนนะครับก็สามารถเปลี่ยนแปลงกันได้นะ ดัดแปลงได้ครับผม ใบต่อไปนะครับเป็นคางุยะนะครับผมใส่3ใบเลยใบนี้นะครับ เมื่อทำการ normal มันจะสามารถ search จอมเวทนะครับที่ stat 1,850 นะครับขึ้นมือได้นะครับ ต่อไปจะมาดูพวกสัตว์เลี้ยงนะครับของเหล่า Possessed เนาะ อันนี้ครับเป็น Demon Eater ครับ2ใบ กิโกไบครับกิโกไบใบเดียวครับ ใบนี้เป็นของจอมเวทธาตุลมนะครับผมใส่ใบเดียวพอเนาะ ต่อไปนี่หมาจิ้งจอกแห่งไฟ เท่จริงๆเลยอ่ะใบเดียวพอ โอเคนี่เป็นใบใหม่นะครับผม ติดชื่อ Possessed เหมือนกันนะ โอเคความสามารถเดี๋ยวเราจะอธิบายทีหลังนะครับเรามาดูที่ Hand Trap นะครับก็จะใส่ Effect Veiler 2ใบครับผม โอเค monster หมดไปแล้วนะครับ เราจะมาดูที่เวทมนต์กันบ้างนะ สำหรับเวทมนต์นะครับใบนี้นะครับเป็นใบใหม่เนาะความสามารถคือทิ้งการ์ดบนมือ1ใบนะครับผมสามารถเลือก monster ที่ชื่อ CHARMER หรือ Possessed นะครับหรือว่าเวทกับดักที่ติด Possessed เนี่ยจากใน deck นะครับผม เอามาขึ้นมือ1ใบและอีกใบหนึ่งเอามาเซตนะครับ เก่งมากๆเลยใบนี้ ใบต่อไปครับ สำหรับใบนี้นะครับจะช่วยเพิ่มพลังโจมตีนะครับให้กับ monster ในสนามเราครับ300 ตามธาตุนะแล้วก็เมื่อ normal หรือ special monster ที่มี stat 1850 นะครับจะสามารถจั่วการ์ดได้ใบหนึ่งด้วยใบนี้นะครับเป็น field ป่าจอมเวทนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ใส่ field ใหม่นะครับเพราะคิดว่า field นี้นี่ดีกว่าเยอะเลยนะครับถ้ามีจอมเวทอยู่ในสนามเนี่ยฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถใช้การ์ดเวทมนต์ได้นะครับผม โอเคใส่2ใบครับ แล้วก็ Terraforming ครับ search field 1ใบ การ์ดกับดักครับผม การ์ดกับดักใบนี้นะครับ จะเพิ่มพลังโจมตี 800 นะครับ เมื่อเรา Possessed เนี่ยโจมตีนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิด monster เราถูกทำลายจากสนามนะครับผม ก็จะสามารถ special นะครับ monster เผ่าจอมเวทที่พลังป้องกัน 1,500 นะครับผม จากใน deck นะครับลงมาได้เลยครับ 1 ใบเนาะ ต่อไปเป็นกับดักใบใหม่ครับผม ใบนี้นะครับ สามารถ special summon นะครับผมเหล่า Possessed จากบนมือ หรือว่าในสุสานนะครับได้ 1 ใบนะครับผม จากนั้นทำลายการ์ดฝ่ายตรงข้ามได้ 1 ใบเลยทีเดียว แล้วก็ถ้ามันอยู่ในหลุมนะครับรีมูฟมันออกนะ จะสามารถเอาเวทกับดักนะครับที่ติด Possessed จากสุสานนะครับ มาแปะได้เลยครับ โอเค ต่อไปเป็นบ้าเจ้าครับบ้าเจ้าบ้าเจ้าเจ้าเก่าครับ ที่เก่าเจ้าเดิมครับผม วันนี้ก็พระเจ้า1,500ครับผม เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผม นี่ครับใบที่ผมชอบมากเลยนะครับผม นี่ Air Force ครับ ความสามารถคือเมื่อฝ่ายตรงข้ามโจมตีมานะครับ จะทำการเอา monster ที่ตั้งโจมตีทั้งหมดเนี่ยของฝ่ายตรงข้ามกลับขึ้นมือให้หมดเลยครับผม การ์ดกับดักของแท็บทิกนะครับ เห็นกันไหมเห็นภาพชัดไหม โอเค ชัดแล้ว ต่อไปเป็น Meta Word Meta Bus Meta Word นั่นแหละครับผม ก็คือแปะ field นะครับ หรือว่า field จากใน deck ขึ้นมือได้เลยครับผม โอเคสำหรับ main deck นะครับ ก็หมดแล้วนะครับ เราจะมาลองดูที่ Extra Deck บ้างนะ ใบแรกนะครับผมเป็น CHARMER นะครับลิงครับ ย้ำว่าธาตุดินนะครับผม พอดีผมยังไม่มีเนาะยังไม่มีของก็เลยเอามาเป็นธาตุไฟใส่ให้ดูก่อนนะครับ แต่อันจริงๆเป็นธาตุดินนะ ถ้าใครจะซื้อซื้อธาตุดินนะครับผม โอเค ใบต่อไปนะครับเป็นทริแม่ นกน้อยจิ๊บจิ๊บครับผม อีฟครับอีฟอีฟหนูน้อยเซ็กซี่ครับผม ต่อเป็นทอยแม่ยูนิคอร์นนะครับ1ใบนะ พวกความสามารถพิเศษหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองหากันดูในเว็บเนาะ ใบต่อไปนะครับเป็นไดกาต้าเอเมอรัลครับผม ซึ่ง Extra Deck เนี่ยจะเน้นครับไปตรงไปทาง rank 4นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่นะจะทำ rank 4ได้นะครับ นี่เป็นปลาฉลามนะครับHope Lightning ครับผม ใบนี้นี่โจมตีแรงครับ ไส้แตกได้ครับ รู้เลยครับใบต่อไปอะไรครับ นี่พี่หวังครับผม พี่หวังโฮปปู่ครับ ต่อไปครับแมลงสาบนะครับ แมลงสาบ Excalibur ครับผม ถอด1ใบล้างสนามครับ บากุสก้าครับ กับช้างเมาเหล้านะครับ นี่ใบนี้น่าจะไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วล่ะ 101 ครับผม อันนี้ความชอบส่วนตัวล้วนๆเลยอยากใส่ครับ Diamond Darewolf ครับ นี่กบอบอบต้องมาครับ ฉลามมากบอบอบต้องมาครับ ซึ่งตัวฉลามนะครับผมเราก็จะใช้ Possessed ธาตุน้ำนะครับกับ Gigo Bite เนาะ Exceed กันได้นะครับ แล้วเรียกกบมา นี่กับต่อไปครับกากากาซามูไร รู้เลยครับใบต่อไปรู้เลย มาด้วยกันเลยกับกากาคาวบอยครับผม เข้ามาเป็นคู่ครับงานนี้ ก็จะเน้นไปทาง rank 4นะครับของยุคเก่าๆหน่อยเนาะExtra Deck ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับเราจะมาแสดง combo กันให้ดู1 combo นะครับเพื่อเอาไปเล่นต่อได้เนาะ สมมุตินะครับเราได้จอมเวท1ใบบนมือนะครับกับ Demon Eater 1ใบนี่สมมุติว่ามือเรามี2ใบนี้นะจากจอมเวทเป็นธาตุอะไรก็ได้นะครับผม เราจะทำการ normal นะครับผมจอมเวท1ใบลงมาในสนามครับ โอเค จากนั้นครับใช้เอฟเฟกของ Demon Eater นะครับสามารถไม่เห็นจอมเวทในสนามนะครับสามารถ special ลงมาได้เลยครับ แล้วเราจะเอา2ใบนี้นะครับ สังเวยครับผมเพื่อเรียก Processes ไม่ใช่ใบนี้ไม่ใช่ใบนี้ ไม่ได้อยู่ในนี้ครับเอาใหม่เอาใหม่ครับใบนี้ครับใบนี้ special ลงมาครับจากใน deck นะครับ ซึ่งความสามารถของมันนะครับก็คือสังเวย monster จอมเวท1ตัวนะครับกับ monster ธาตุดินที่เลเวล4ลงไปนะครับจากใน deck ลงมาได้และเมื่อมันลงมาได้นะครับผมจากเอฟเฟกต์นี้นะครับชุบ monster จากในสุสาน1ตัวที่เลเวล4ลงไปได้ครับแต่เอฟเฟกต์ของตัวนั้นจะไร้ผลนะจากนั้นจะทำการลิงก์นะครับเรียก link CHARMER ธาตุดินครับธาตุดินนะครับอันนี้เป็นธาตุไฟไม่ใช่ใบนี้นะครับแต่ว่าลองให้ดูนะครับมันคือใบนี้ธาตุดินนะครับ โอเคแล้วจากนั้นเอฟเฟกต์ของ Processes นะครับก็จะทำงานนะครับผมเอฟเฟกต์ของเอกลอกตัวนี้นะครับก็คือเมื่อตกหลุมนะครับจะสามารถ search เวทกับดักที่ติด Processes นะครับหรือว่า วิญญาณสินดินนะครับผมจาก deck ขึ้นมือได้ ที่เราจะเลือกนะครับใบนี้ก็ได้ หรือว่าเวทต่อเนื่องก็ได้นะครับผม ซึ่งผมก็จะเลือกเป็นใบใหม่นะครับผม ซึ่งเราก็จะเลือกไปที่เราขาดเนาะจากนั้นผมเซตไว้นะครับแล้วก็ผ่านนะครับ เห็นเธอฝ่ายตรงข้ามเราก็เปิดครับ ทำการชุบ Processes 1ใบนะครับจากในสุสานเนาะและทำลายการ์ดฝ่ายตรงข้ามได้1ใบครับ ก็จะประมาณนี้นะ โอเคสำหรับใครที่สนใจนะคะอยากลองเล่นนะก็ลองจัดกันดูได้นะครับแล้วก็อย่าลืมอุดหนุนสินค้าจากทาง Official ด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ